สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นเศรษฐีวิลสันให้มากขึ้นนะคะ เนื่องจากมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามอ้อมว่ายางของต้นเศรษฐีวิลสันเนี่ยมีพิษจริงไหมแล้วก็ทำให้เกิดโรคมะเร็งจริงไหมคะอ้อมก็ฮะมันใช่เหรอไปทำให้เป็นโรคมะเร็งจริงๆเหรออ้อมก็เลยต้องไปเสาะหาความรู้ไปหาข้อมูลนะคะ ไปดูช่องคนอื่นก็มีคนที่ทำคลิปว่าเป็นโรคมะเร็งก็มีนะคะอ้อมก็เลยว่ามันไม่น่าใช่นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามอ้อมก็จะรู้นะคะ ว่าอ้อมมาอยู่ต้นกับต้นเศรษฐีวิลสันนะคะ ช่วงนี้อ้อมตัดก้านใบเขาตลอดอ้อมจะโดนใบเขาตลอด อันนี้ก็ต้นเกล็ดมังกรนะคะ ต้นเกล็ดมังกรนี่ก็เป็นพืชเดียวกันกับต้นเศรษฐีวิลสันนะคะ แล้วก็ต้นเศรษฐีวิลสันเนี่ยก็เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับสาวน้อยปะแป้งค่ะ คือพวกนี้เขาจะอยู่ตระกูลเดียวกันหมดเลยนะคะ ตระกูลดิฟเฟนบาเกียค่ะ ซึ่งยางเขามันจะคันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อมจะตัดให้ดูนะคะ เนี่ยนะคะยางของเขาเนี่ยมันจะมีสารแคลเซียมออกซาเลตค่ะเพื่อนๆไอสารตัวเนี้ยมันจะเป็นรูปผลึกคล้ายเข็มคล้ายรูปเข็มและคล้ายรูปดาวนะคะ เวลาที่เราไปโดนยางของเขาโดยที่ไม่ใส่ถุงมือนะคะ จะทำให้คันค่ะระคายเคืองค่ะ แล้วก็ปวดแสบปวดร้อนบางคนจะมากจะน้อยก็แล้วแต่ผิวหนังของแต่ละบุคคลนะคะ ย้ำว่าถ้าไม่ใส่ถุงมือนะคะ แต่ว่าเวลาถ้าเกิดอันนี้จริงๆอ้อมก็ใส่ค่ะ แต่ถ้าไม่ใส่อะคือถ้าไปโดนยางมันก็คันค่ะเพื่อนๆมันก็เหมือนไปโดนบอนนั่นแหละค่ะ มันก็เหมือนกันค่ะ โดนยางบอนก็คันนะคะ แต่มันไม่ได้ถึงกับว่าปวดแสบปวดร้อนโอ้โหผิวหนังไหม้ข้ามแบบพุพองอะไรขนาดนั้นค่ะ ไม่ใช่นะคะมาหัวข้อที่2ต้นเศรษฐีวิลสันมีสารก่อมะเร็งมีสารทำให้เกิดโรคมะเร็งจริงไหมมันมีบางช่องเขาบอกว่าทำให้เป็นโรคมะเร็งโดยการไปสูดดมใบมันนะคะ สูดดมกลิ่นจากต้นเศรษฐีวิลสันเอ้ยหงุดหลายไอข้อนี้นี่อ้อมไปหาข้อมูลหาจนหัวทิ่มหัวตำไม่มีนะคะ ไม่เคยมีประวัติที่ไหนขึ้นว่าใครเป็นโรคมะเร็งเพราะว่าอยู่กับต้นเศรษฐีไปดมต้นเศรษฐีวิลสันไม่มีนะคะ แล้วต้นเศรษฐีวิลสันก็ไม่ได้มีสารก่อมะเร็งนะคะเพื่อนถ้าเกิดมีคนขายต้นเศรษฐีวิลสันที่อยู่ในสวนเขาตายหากันไปนานแล้วค่ะเนี่ยนะคะเนี่ยอ้อมก็เอามาชำเนี่ยเวลาที่เราไปโดนช่วงที่เขายางมันแห้งแล้วนะคะมันก็ไม่ได้คันนะเพื่อนๆเนี่ยอ้อมก็จับแบบเนี้ยจับแบบไม่ได้ใส่ถุงมือมันก็ไม่ได้คันนะนี่อ้อมแช่อ้อมจะเอาไปชำค่ะเพื่อนๆแล้วคนที่เขาอยู่ในสวนนะถ้าเขาทำขายเขาชำขายวันหนึ่งเขาทำเป็นตั้งเยอะตั้งแยะถ้ามันเป็นโรคมะเร็งจริงเขาก็ตายกันไปทั้งสวนแล้วล่ะค่ะมีแต่เขาจะขายดีได้เงินได้ทองรวยกันเป็นเทน้ำเทท่านะคะเนี่ย แล้วจากที่อ้อมได้ไปศึกษาหาข้อมูลมาอ้อมก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มด้วยนะคะเพื่อนๆว่าพวกตระกูลบอนทั้งหลายเนี่ยค่ะเขาก็มีสารแคลเซียมออกซาเลตเหมือนกันกับต้นเศรษฐีวิลสันนะคะ คือยางเขาคันค่ะ เวลาที่อ้อมผ่าหัวบอนสีอ่ะไอ้เจ้าฮกหลงของอ้อมเนี่ยคือคันมากๆเลยนะคะเพื่อนเอาจริงๆคันกว่าเศรษฐีวิลสันด้วยซ้ำไปนะคะ สรุปก็คือถ้าเกิดเวลาเราจะไปตัดต้นเศรษฐีวิลสันแล้วก็ใส่ถุงมือดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครไปโดนถ้าเกิดคันก็ให้รีบไปล้างมือด้วยเกลือด้วยเบกกิ้งโซดามะขามเปียกอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็มาชะล้างทำความสะอาดพื้นที่นั้นๆ เพื่อกันเด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราไม่ให้มาโดนยางนะคะ แล้วโดยส่วนตัวสำหรับอ้อมนะคะ ต้นเศรษฐีวิลสันคือไม้มงคลไม้นำโชคค่ะ เพราะว่าตั้งแต่อ้อมมีเขาน่ะอ้อมมีโชคมีลาภมาตลอดนะคะ ถ้าไม่อ้อมถูกก็สามีอ้อมถูกหวยตลอดอ้อมก็จะขอโชคขอลาภกับเขาตลอดแล้วเขาก็ให้โชคให้ลาภให้หวยมาแบบตรงๆเลยนะคะ งวดที่แล้วก็ถูก งวดก่อนหน้านั้นก็ถูกเพื่อนๆลองไปไล่ดูคลิปของอ้อมได้เลยนะคะ แล้วเขาก็ให้ของดี อันนี้ถามคนแก่คนแก่บอกว่าคือคดนะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่าคดเศรษฐีนะคะ เป็นคดไม้นะคะเพื่อนๆก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมีโชคมีลาภก็ลองไปตามดูคลิปของช่องอ้อมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อมหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมค่ะ